ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะมาลงเด่นลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้ออื่นก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะค่ะลงให้พี่น้องเบิ่งตอนเนิ่นๆจักหน่อยหนึ่งเพราะยังมีเวลาเนาะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อนค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีเจตนาหลอกลวงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง แนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะแต่เมื่อคืนนี่ของเฮาถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะคะ ชุดเต็มก็เข้านะคะชุดเต็มก็เข้า ไปเบิ่ง ว่าสูตรใดเขาแน่ ก่อนอื่นไปเบิ่งชุดเต็มก่อนเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่แอดว่างติดบนล่างไว้ที่ เจ็ดแปดเก้า เอฟ ซี ห้าหกอ่าหกเจ็ดเก้าชนกันที่เลขเก้ากับมา ของ เอฟ ซี ก็มาที่เลขหกด้วยนะคะ ของแอด กับ เอฟ ซี ชนกันที่เลขหก แอดมีเลขห้าก็เลยไปจับกันเขาที่หาเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ชนเก้าชนหกแล้วก็มีห้าเฮาจับคู่เด่นได้อยู่ที่ ห้าเก้าเก้าห้าเนาะค่ะ ห้าเก้าเก้าห้า ก็ดีใจนะพี่น้องผู้ได้ตามนะคะ อ่าของเซียนสารคามเข้าที่เลขเก้า เลขเด่นเนาะ ค่ะมีแต่สี่เก้าบ่มีหาเก้า น้องต้าวางสามกับแปดไม่มีสามไม่มีแปดนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่น้อง แนวทางก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ไปเบิ้งสูตรเด่นตัวเดียวสูตรใหม่ที่เดินได้สองวันเราแอดเอาลงเลยเอามาแจ้งเกิด ถ้าเดินเฮาก็จะเลยว่างต่อถ้าหลุดก็จะเอาออกแคปเอาค่ะพี่น้อง ค่ะเห็น เอฟ ซี เคยบอกไว้ว่าถ้าเด่นตัวเดียวไม่ว่าจะแนวทางใดให้แอดเอาลงให้เบิ้งเลย ใช้ไม่ใช้จะใส่วิจารณญาณเอาดอกครับเนาะค่ะแอดก็เลยเอามาลงให้เลยนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่งวดว่างหันชนกันอยู่ที่เลขศูนย์ เนาะค่ะวันนี้ไม่ชน อ่าสูตรหนึ่งได้สองสูตรหนึ่งได้เก้าไปต่อค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ สิเดินต่อบ่ เนาะค่ะ แล้วก็สูตรนี้เด่นตัวเดียว อ๋อแอดยังไม่ได้ทำต่อนะคะสำหรับสูตรเด่นตัวเดียวนี้ นะคะ สูตรนี้ เก้าห้ายังไม่ได้บวกสูตรออกมาไปเฉพาะสูตรที่บวกแล้วนะคะ สูตรที่บวกแล้วเมื่อคืนนี้สูตรนี้ อ่าหลุดนะคะเฮาได้สองเม็ดเดียว ที่นี่แอดก็เลยบวกค่าคงที่เข้าไปให้อยู่ที่เลขสามก็คือได้เลขห้า แต่แอดใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่ค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องหมายผิดไว้อยู่มันจะชนกันที่เลขเก้ากับสูตรนี้นะคะ ชนกันที่เลขเก้ากับสูตรนี้ สิมาบอนะคะสูตรนี้มันเพิ่งจะเป็นอ่าเพิ่งจะเดินได้สองวันแต่มันเป็นสูตรเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ ได้หกกับเก้าค่ะพี่น้อง สูตรเฮาวังหันมันก็ชนหกหลายค่ะโพดเนาะพี่น้องเนาะ ชนหกหลายสูตรมากเลยวังหัน ขอให้เดินต่อเด้อปูนะคะสูตรใหม่วังหันเฮาได้หกเม็ดเดียวสูตรเด่นตัวเดียวแจ้งเกิดปรากฏว่าไปได้ค่ะพี่น้องไปได้ อ่าไปต่อแอดก็ลงต่อเลยนะคะได้เลขหนึ่งค่ะสิมีมาบ่ นะคะ แคปเอาค่ะพี่น้อง แล้วก็สูตรเด่น สูตรนี้แอดลงมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเนาะบางแอดลงวันที่ผิดนะสามสิบเอ็ดกันยายนพะนะ เอา นะคะวันที่หนึ่งเนาะค่ะ วันที่หนึ่งอ่าชนกันที่เลขหกสองสูตรนี้นะคะ แล้วก็ ถัดขึ้นไปชนสี่ถัดขึ้นไปชนเก้าถัดขึ้นไปบ่ชนนะคะกอดกันออกถัดขึ้นไปชนสองเมื่อคืนชนหก เนาะค่ะเมื่อวานชนหกวันนี้ไม่ชน จะกอดกันออกอีกบ่เนาะค่ะเอาแคปเอาค่ะพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ชุดเต็มยังไม่ออกมานะคะ ชุดเต็มยังไม่ออกมา เอาเด่นไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องสูตรใดที่เฮาเคยลงพี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะ ไปต่อค่ะพี่น้อง สูตรมีหลายก็แคปไว้ถ้าเบิ่ง สูตรใดมันเดินสูตรใดมันชนแคปไว้แคปไว้แล้วก็ไปจำแนกออกว่าอ้าสูตรนี้ไปยังสี่ยังสี่นะคะ สูตรนี้ ได้สองสามศูนย์ เด่นบนล่างค่ะพี่น้องนะคะสองสามศูนย์ที่เด่นบนล่าง แล้วก็เด่นบนล่างอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรสองตัวค่ะ สองตัวนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ได้เลขเก้าชนกันนะคะถัดไปบ่ชนกอดกันออกที่ เจ็ดสี่ถัดขึ้นไปชนแปดนะคะเมื่อคืนชนเก้าวันนี้ชนที่เลขศูนย์ นะคะชนที่เลขศูนย์อีก สิมาบ่แคปเอาค่ะพี่น้องนะคะ ชนกันที่เลขศูนย์ สูตรมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะเฮาก็เอาไปเป็นเก็บข้อมูลนะคะเก็บข้อมูลไปเป็นแนวทางซะก่อน เนาะค่ะ ไปดูเด่นล่างสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะพี่น้อง เด่นล่างเมื่อคืนนี้ได้ห้าแปดเก้ากอดกันออกที่หาเก้าล่างอย่างเดียวนะคะล่างอย่างเดียวได้หนึ่งสี่ห้าเลขห้านี่รู้สึกว่าจะชนหลายแล้วยังมีเลขหนึ่งด้วยนะคะ เพราะหันเด่นตัวเดียวกับมีหาเด่นตัวเดียวกับมีหนึ่งขอให้มาโดยเฉพาะตอนนี้เลขห้าชนแล้วหลายสูตรนะคะ ชนแล้วหลายสูตร ไปเบิ้งสูตรนี่ค่ะพี่น้อง สูตรนี้เด่นบนล่างนะคะอ่าเป็นสูตรเด่นตัวเดียวลงมาแบบนี้แอดเลยบังคับสูตรให้เดินนะคะบังคับสูตรให้เดิน อ่าได้หาบ่มางวดนั้นแอดเลยบังคับสองใส่เป็นเจ็ดให้เจ็ดเดินอ่ามือนั่นได้สี่บวกสองสิได้หก เดินนะคะเดิน บัดที่นี่ได้ห้ากับเจ็ดค่ะพี่น้องบวกสองเนาะค่ะ ชนกันที่เลขห้าค่ะ อ่า อันนี้เป็นสูตรล่างอันนี้เป็นสูตรบนล่างเอาแอดคือเอาเทียบกัน เด่นลาวพัฒนาเอาแน่ไม่ได้ค่ะพี่น้องเอาแน่บ่ได้นะคะ ไปขึ้นลงตามอำเภอใจเป็นสูตรที่ควบคุมยากสูตรหนึ่งก็คือลาวพัฒนาเนาะค่ะ ที่นี่นะคะแอดอยากให้เห็นตัวชนว่าเอาเด่นมันก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะเดินจะไหล บ่คงที สูตรนี้แอดไม่ยอมทิ้งใบเก่าเพราะว่าเป็นสูตรที่เดินดีและเดินยาวมากๆนะคะ อ่าเปลี่ยนใบมันเต็มแล้ว เปลี่ยนใบก็เดินมายังไม่หลุดค่ะพี่น้อง เดินมายังไม่หลุดหนาที่สองแล้ว เมื่อคืนแอดว่างหากับหกงวดนี้ได้สี่กับห้าที่นี่มันมาชนเลขห้ากันสามสูตรสันเด้ก็แอดจะอยากเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่าอ่ะเด่นห้า กับมาหลายอยู่เนาะค่ะแอดก็เลยอยากให้พี่น้องเห็นนะคะแล้วก็ชนเด่นตัวเดียวที่เลขห้า สูตรนี้นะคะ นี่ค่ะ ชนเด่นตัวเดียวที่เลขห้าสูตรนี้ แล้วก็มีสูตรใดที่ได้หาอีก เนาะค่ะเมื่อกี้ สูตรที่ได้ห้ากับเจ็ดก็ลงแล้วเนาะ ค่ะนั่นแหละพี่น้อง ชนเลขห้าเม็ดเดียวสี่สูตรนะคะ อ่ามันจะมีเด่นล่างน้ำชุดล่างน้ำเนาะค่ะอยู่นี่ เอาแคปเอาไปเป็นแนวทางก่อนค่ะพี่น้อง มันสิเดินต่อบอมือขึ้นนี่มันชนหกอยู่สามสูตร นะคะ ชนหกอยู่สามสูตรมือนี้ชนหาอยู่สี่สูตรเอาสิเดินบ่ พอกันไม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเขามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นนำเด้อค่ะ อ่าช่องเฮาเวลาแอดลงหยังพี่น้องก็สิได้เห็นนะคะมันพี่น้องหลายๆท่านก็จะได้เห็น อ่าสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ